สวัสดีค่ะ ตอนนี้อยู่กับช่องน้องมาวินครอบครัวตวนะคะ วันนี้วันหยุดวันอาทิตย์ก็พาน้องมาวินมาเที่ยวตลาดน้ำอโยธยาค่ะ อยู่ที่อยุธยานะคะ มาเห็นตักไข่
ได้กี่20ได้กี่ลูกคะ
บอกแม่ว่าขอตักไข่หน่อย รีบปรีเข้าไปเลยค่ะ มาดูกันนะคะ ว่าจะตักได้อะไร ไข่ใบละ20 บาท แม่หาตังค์แป๊บ ลืมกดตังค์มาด้วยค่ะ มีแต่เหรียญ
นี่มีตักตรงที่พุ่ง
ก็จะมีรางวัลต่างๆเยอะอยู่นะคะ แต่ว่าเป็นของเด็ก
มันจะพุ่งขึ้นมาเห็นปะ
ๆมาวินก็เลือก
เฮ้ยวินที่พุ่งมากับน้ำอ่ะ
แม่บอกให้ตักไอ้ที่พุ่งขึ้นมาก็ไม่ยอมตัก มาได้แล้วค่ะ มาดูกันว่าได้อะไร
คอคนคอคน
คอคนค่ะ ได้
คอคน
ตุ๊กตุ่น ตุ๊กตุ่น <laughs> ตุ๊กตุ่น ตุ๊กตาอันเล็กๆบอกขออี
แม่บอกให้เอานี้ที่น้ำมันวิ่งมาเลย
กลูกหนึ่ง
นี่นี่นี่คอยดูนี่นี่เห็นไหม
ลุ้นลุ้นลุ้น ได้แล้ว ได้อะไร
กอไก่
กอไก่ <laughs> ได้กระจก เขาบอกกระจกเอาให้แม่ เลือกให้ด้วย
ได้กระจก
ได้กระจกไว้ส่องหน้า ส่องความงาม
เอาไหนอ่ะหนูว่าเลือกเอาเลย เป็นตัวเดียวที่มีลายคืออะไรอ่ะ
ตุ๊กตุ่น ตุ๊กตา
นี่คืออะไรอ่ะ
นี่แหละค่ะ
ที่ตาไปบางหน้ารถเหรอ ใช่ปะ
<laughs> ได้แล้วก็เดินต่อ อันนี้ก็ไม่ได้มานานแล้วนะคะ ตลาดน้ำเนี่ย เคยพามาวินมาตอนเด็กๆ ตอนนั้นน่าจะ 2-3 ขวบ นี่ผ่านมาก็ ตอนนี้จะ 11 โอ้ หลายปีแล้ว เปลี่ยนแปลงไปเยอะเหมือนกัน มาดูช้าง มีเสือด้วยนะ เดินดูน่าจะมีตรงให้อาหารช้างล่ะค่ะตรงเนี้ย ร้านค้าก็เปลี่ยนไปเยอะเลย ปรับปรุงใหม่ มาวินบอกอยากขี่ช้าง อยากขึ้นช้างแต่ว่าไม่น่าจะได้ขึ้น เพราะว่า
กลัวช้าง
<laughs> น่าจะกลัวตก แม่กลัว เดินดูว่าจะ แวะดู มีให้อาหารช้าง
ให้อาหารช้างเปล่า
ไปให้อาหารช้างกันค่ะ นี่มีข้าวโพดกับแตงกวา ชุดละ 20บาทเอาแตงกวามาให้น้องช้าง
นี่ไงให้ตรงไหนอ่ะ มีนมให้ด้วยนะ
ไม่น้องแล้วนะ น่าจะพี่ช้าง ให้ตัวไหน อ๋อ เขาบอกให้ตัวนี้ นี่ อยู่ตรงนี้ เคยมาลอดท้องช้างอยู่นะ ตรงเนี้ย ตอนมาวินเล็กๆอ่ะ 2 ขวบอ่ะ เขาก็ไม่กลัวนะ ตอนแรกแม่คิดว่าเขาจะกลัว เขาบอกไม่กลัว กล้าให้ แม่ยังกลัวเลย แม่ยืนห่างใช่ กินอย่างอร่อยอร่อย พอให้อาหารช้างเสร็จ แล้วก็มาเข้าในตลาด คนยังไม่มีนะคะ มากันแต่เช้า คนน้อยอยู่ ตรงนี้เดินมาก็จะเป็นทางเข้า ก็จะมีตรงป้ายตลาดน้ำตรงนี้คนจะมาถ่ายรูปกันเยอะ เมื่อก่อนคนเยอะมาก เวลาถ่ายรูปต้อง รอคิวกันถ่าย แต่ช่วงหลังเหมือนคนจะน้อยลงเยอะ ตรงนี้มีนั่งเรือด้วยนะคะ แต่ว่าเราไม่ได้นั่ง มาถ่ายรูปตรงป้ายนิดนึง ก็สวยดี ตลาดน้ำอโยธยา ถ่ายรูปเสร็จก็เดินเข้าไปในตลาด ส่วนใหญ่ก็จะเป็นร้านของกินเยอะอยู่ ร้านขายเสื้อผ้า ทางเข้าตลาดน้ำ
ทางเข้าตลาดน้ำนะครับ
เดินเลาะไป
แม่หวานก็ต้องวิ่งกำลังเดินเข้าตลาดน้ำนะครับ
แดดแรงนะคะ วันนี้มาแต่เช้ายังร้อนเลย เนี่ยก็จะมีของขายเป็นยาดมยาหม่องมีน้ำ ร้านค้าก็เยอะอยู่ มีฝั่งนู้นก็จะขึ้นสะพานข้ามไป แต่ว่าเราเดิน เลาะมาฝั่งนี้ก่อน ฝั่งข้างล่างก่อน ก็จะมี ให้อาหารปลาคาร์ฟ เอ้ย ไม่ใช่ ป้อนนม
น่ารักดี
ป้อนนมปลาคาร์ฟ อันนี้เขาก็วางตะกร้าไว้อะค่ะ ให้เอาตังใส่ในตะกร้า 20 บาท ได้1ขวด มีนมอยู่นิดเดียว ปลาคาร์ฟสีสันสวยงามมาก มาวิน
เนี่ย
เลือกขวดละ
โอ้ตัวใหญ่มาก
ตังใส่ตะกร้าก่อน ก็ บอกจะให้ตัวสีทอง สีส้ม
กล้ากลัว
กลัว ปลาเขาจะดูดขวด แล้วก็ดึง เนี่ย เขาก็จะดูด <chuckles> เขาแย่งกัน น่ารักจ้ะ ติ๊กตุ๊กติ๊ก ปลาคาร์ฟสีหลายสีนะ ต้องเลี้ยงในน้ำสะอาดอ่ะเนี่ย ปลาเนี่ย หมดแล้ว แล้วก็เดินกันต่อ ทีนี้ตรงนี้ก็ขนมขายเยอะอยู่ มีเสื้อผ้า ที่ก็จะเป็นแบบทำเป็นโลโก้ตลาดน้ำ ขาย เสื้อทีม
เอาไหม
เห็นละ ให้อาหารปลาละ
เอาตังค์หยอด
ชอบมาก ตังหยอด
เดี๋ยวก็มา
น้ำดูนิ่งๆนะคะ คิดว่าไม่มีปลา มาวินลองเอาอาหารปลาหย่อน
ให้ดิว่ามีปลา
โปรยลงไป
เนี่ยขยะ มาแล้วเนี่ย หย่อนก่อน อุ้ย
ปรากฏว่า
เยอะ
โอ้ ปลาสวาย ออกมาเพียบเลย นี่ ตัวเบ้อเริ่มเลย
เขาแอบอยู่ใต้เนี่ย
เยอะด้วยนะคะ
เยอะมากเลย
เยอะมาก ตอนแรกนิ่งนะน้ำอะ พอมีอาหารเม็ดลงไป ออกมากันเยอะมาก เขาแอบอยู่ใต้พื้นเนี่ย
หย่อนธรรมดา
มินชอบเลย
หย่อนลงไปเออ น่ะเต็มเลย
นี่กินกันอย่าง อร่อยอร่อย โหเยอะเหมือนกัน ตัวใหญ่มากนะคะ หมดถุง
ไปถือเดี๋ยวขยะ
ไปกันต่อค่ะ เดินจะไปหาของกิน หิวข้าวแล้ว นี่จะมีร้านขนมไทยเยอะ ร้านเสื้อผ้า ที่เป็นไทยๆอ่ะ เกงช้าง เยอะมาก ของที่ระลึก นี่มาเจอร้านอาหาร เอ้ย ขนมไทย เดินผ่านไปแล้วนะคะ แป๊บหนึ่ง อยากกินขนมถ้วย
เดี๋ยวเขาจะกินขนม
มาวินชอบกินขนมถ้วย เดินกลับมา
เอาขนมถ้วยใช่ไหม ขนมถ้วยกล่อง
สั่งขนมถ้วย ลูกกินขนมถ้วย แม่กินขนมเบื้อง พ่อกินขนมตาล เออ เอาสิ เข้ากัน จัดไปคนละกล่อง
ขนมตาล
กล่องเดียวกัน กล่องเดียว40
รวมได้ เอาขนมถ้วยหนึ่งตาลหนึ่งบ้าบิ่น สามกล่องร้อยเนาะ
ขนมตาลนึ่งใหม่ๆร้อนๆ
เรียบร้อยค่ะ
แม่หวากับน้องมาวินก็แวะซื้อขนมถ้วยขนมตาลนะครับ
สแกนจ่ายนะคะ ที่นี่ก็ มีแบบสแกนจ่ายทุกร้านเลย ไม่ว่าจะซื้อมากซื้อน้อยสแกนได้หมด มาแล้วขนม เดินต่อ หาก๋วยเตี๋ยวเรือกิน มาวินอยากกินก๋วยเตี๋ยวเรือ นี่แหละค่ะ จะเดินข้ามไปกินก๋วยเตี๋ยว
สวยนะตรงนี้
วิวดีนะ อากาศดีอยู่ ยังไม่ค่อยร้อนนะตอนเช้า เรามานี่ก็ประมาณ 9 โมง 9 โมงนิดๆค่ะ ลงมาหาอะไรกิน อันนี้ก็สั่งก๋วยเตี๋ยวเป็นหม้อไฟ เนี่ยชุดละ250เป็นแบบว่าเป็นเซตมาเลย แล้วก็มาวินสั่งข้าวผัดทะเล กินเสร็จก็กลับ <laughs> มาถ่ายรูปกับน้องช้างแป๊บหนึ่ง ตรงทางออก น้องช้างเขารู้จักยกขาด้วยนะ น่ารักมากเลย วันนี้ก็มีแค่นี้ละค่ะ เที่ยวกันวันหยุด รีบมาแต่เช้าแล้วก็ คือคนทยอยมาเนี่ย คือเรากลับแล้วอะค่ะ ไปไหนก็ไปกันแต่เช้าแล้วก็รีบกลับ เพราะว่ามันร้อน ฝากกดติดตามช่องน้องมาวินครอบครัวตวด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ